เส้นบนลายมือดูได้ทุกเชื้อชาติศาสนาจริงหรือไม่ สวัสดีครับทุกคนนะครับอย่างที่หัวข้อเกริ่นไว้ว่าเส้นลายมือดูได้ทุกเชื้อชาติศาสนาจริงหรือไม่อันนี้จริงครับไม่ว่าจะเกิดชาติไหน ประเทศไหนภูมิภาคไหนก็แล้วแต่นะครับ มันบอกยังไงก็บอกไปตามนั้นอ่านไปตามนั้นเลยนะ ไม่เฉพาะว่าจะเป็นคนไทยนะครับ ในตำราเขียนว่ายังไงก็ซัดมันไปอย่างนั้นแหละนะครับ เรียกว่าเป็นสื่อภาษาสากลเหมือนอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับเส้นบนลายมือ ก็ย่างมือนี่ก็สิพามาเบิ่งมือชาวต่างประเทศครับชาวต่างประเทศนะ ก็เพิ่นก็เกิดอยู่ไกลอยู่นั่นละก็อยู่แถวฝั่งพูนละ ทางโซนยุโรปโซนอเมริกาพุ่นละเนาะ อันเรียกว่าไกลกว่าคำว่าเอเชียนั่นแหละนะ มือนี้จะเป็นมือค่อนข้างจะ หนาเต็มนะครับอ่ามือสั้นๆนะคนนี้นะเป็นมือมือไม่ยาวมือสั้นๆมือเป็นมือสี่เหลี่ยม มือปฏิบัตินะครับหลังมือก็จะเป็นมือลักษณะมือสี่เหลี่ยมผสมผสมระหว่างมือนักปราชญ์นั่นแหละนะ มือแบบนี้เต็มๆอย่างนี้แล้วก็มีเส้นวาสนาขึ้นกลางตรงๆยาวๆอย่างนี้นะ ร้อยทั้งร้อย จะต้องมีจิตการตัวเป็นของตัวเองแน่ๆนะครับก็คืออย่างนี้แหละเนี่ยก็คือเส้นนี้เลยนะ อันเนี้ยอย่างเส้นที่ขีดให้ดูเนี่ยนะครับนี่แหละ ต้องการมีจิตการของตัวเองล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีได้ด้วยนะ มือปฏิบัติมือสี่เหลี่ยมมือลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นทั้งนักบริหารเป็นทั้งทำเองในช่วงนั้นก็ทำเองไปก่อนลุยเองไปก่อนขาลุย เพราะกลางฝ่ามือนี่นะดูสังเกตดูนะข้อเสียกลางฝ่ามือ มันจะเป็นร่องลึกลงไปมันก็เลยจะทำให้ชีวิตณช่วงเวลาหนึ่ง ก็ผ่านการต่อสู้ของชีวิตมาอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ หนักเอาเบาสู้อยู่นะมือลักษณะแบบนี้นะครับเพราะเป็นมือสี่เหลี่ยมมือไม่ยาวอยู่แล้วนะ ดูเส้นชีวิตนะดูเส้นชีวิตเดี๋ยวมุมมุมนี้ก่อน เออมุมไหนชัดกว่ากันเอามุมนี้เอามุมภาพนี้แหละ ภาพจะดูชัดกว่าเนาะ เส้นชีวิต เป็นเส้นชีวิตที่ไม่ขาดอาจจะมีลักษณะชำรุดบ้างเป็นบางช่วงก็คือช่วงปัญหาของชีวิต แต่เส้นชีวิตดูแล้ว เข้มแข็งมีพลังเส้นชีวิตลงเนินหลักฐานชีวิตต้องการความมีหลักฐานความมั่นคงนะครับ เรียกว่าเป็นเส้นชีวิตที่มีพลังดีนะตัวนี้ เส้นสมองล่ะเส้นสมองห่างพอประมาณห่างพอดีพองามด้วย อ่านี่มันห่างประมาณนี้แหละเดี๋ยวถือว่าพอดีพองามเลยเนี่ย คนเก่งนะครับคนเก่งคนนี้ ถือว่ามีไหวพริบดีนะ อันนี้แต่ว่าเดี๋ยวขอดูเส้นสมองก่อน อ๋อมีปลายแนวของเส้นสมองวิ่งมาอย่างนี้ มาวิ่งวิ่งมาจากจุดนี้นะออกมาจากจุดนี้แหละ ปั๊บมานี้มาหยุดอยู่ตรงนี้นะนี่มันมันมาหยุดอยู่แถวนี้นี่พอดีแต่เส้นนี้เป็นไอเป็นเส้นวาสนาขึ้นบนรับอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันเลยจะเป็นคนละส่วนคนละเส้นกัน เส้นสมองแตกเป็นทรงกลวย มีเส้นธุรกิจผ่าเข้าไปอีก อันนี้เส้นธุรกิจ ดีครับเส้นธุรกิจตัวแบบเกิดแบบนี้นะถือว่าดี ดีกว่าเกิดข้างเส้นชีวิตนะใครที่มีเส้น ธุรกิจเกิดข้างเส้นวาสนานี่แหละ ดีกว่าเกิดข้างเส้นชีวิต มันไม่เหนื่อยมากเหมือนเกิดข้างเส้นชีวิต เป็นเส้นธุรกิจบริหารงานร่วมงานกับบุคคลอื่นได้ มีหุ้นส่วนมีอะไรควบคุมบริหารสั่งการก็คือตัวนี้ ตัดเข้ามาในตำแหน่งตัวนี้มันเลยกลายเป็น A นะเป็นลักษณะเป็นตัว A ตัดบนปลายเส้นสมอง เป็นสมองที่ คิดพลิกแปลงแก้ปัญหาต่างๆเป็นนะอยู่ในตำแหน่งเนินลับ ด้วยเหมือนกันนะครับ มาพิจารณาดูแล้วมือนี้ถ้าจะยาวอยู่เหมือนกันนะก็เลยจะทำเป็นซีรีส์สัก สองสาม ตอนอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ อย่างมือนี้ก็มีเส้นดีอีกก็คือนี่ประมาณนี้นะก็คือเส้นพวกนี้นะ เส้นเดินทางเส้นเกี่ยวกับต่างประเทศทางน้ำทางทะเลก็คือเส้นพวกนี้นะครับเนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เนินเนินจันทร์จะสวยด้วยนะเนินจันทร์จะสวยด้วยแล้วก็เส้นตัวนี้แหละ เส้นวาสนาเกิดจากเนินจันทร์ช่วง ช่วงบนเนี่ย เห็นเห็นเส้นตรงนี้เราก็เลยสงสัยอยู่ว่าทำช่วงหนึ่งทำธุรกิจอะไรเนี่ย มันมันมีเกี่ยวกับการติดต่อ การเดินทางหรือไม่ก็เกี่ยวกับทางน้ำทางทะเลอะไรพวกนี้นะ คือสิ่งสิ่งที่เราเห็นเรารู้สึกอ่ะมันจะมีมาลักษณะแบบนี้นะ ก็เลยสงสัยก็เลยนำถามดูแล้วก็ปรากฏว่าช่วงหนึ่ง มีคนนี้มีธุรกิจทางเรือทางน้ำเป็นนักประดาน้ำด้วยนะเนี่ย เออก็ก็น่าจะจริงเนาะพอลักษณะมือแกเป็นค่อนข้างจะ มือกล้าๆมือลุยๆคนนี้นะเป็นมือสี่เหลี่ยม ดูมือข้างขวาเนี่ยนะ มือสี่เหลี่ยมมือสั้นๆเนี่ยเส้นสมองเนี่ยเรียกว่าความกล้าละนี่นะ ก็เห็นเส้นสมองมันมันมีลักษณะเส้นสมองสองเส้น แสดงว่าขาลุยอยู่เหมือนกันนะช่วงวัยหนุ่มเนี่ย adventure อยู่เหมือนกันในคนนี้นะ เนี่ยเพราะเส้นสมองตัวนี้นี่มันจะมาอย่างนี้ก่อน ออกมานี้นะ มันจะไม่โค้งลงมันจะเชิดเข้ามาตัวนี้ อ่าแล้วมันจะมีอีกเส้นหนึ่งวิ่งออกมาต่างหากตัวนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นะเนี่ยตัวนี้บอกว่า ช่วง ในลักษณะการคิดการกระทำ มีความกล้าคิดกล้าทำเพราะมันสั้น มีลักษณะความเสี่ยงก็คือตัวนี้แหละ เพราะเขาเป็นนักประดาน้ำด้วยไง ใจไม่ถึงกลัวตายเป็นนักประดาน้ำไม่ได้นะ อ่า สิ่งที่เห็นเด่นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นเส้นหัวใจ ในมือข้างขวานะเส้นหัวใจถือว่าดียาวมีความรับผิดชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียน ใฝ่หาใฝ่ทำทำโน่นทำนี่ตลอดคนนี้นะมาอยู่เฉยๆนะนะครับ รวยแล้วก็อยากจะรวยอีกเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ยาวเข้าถึงเดือนพฤหัสแต่เส้นใจช่วงนี้เป็นลักษณะเป็นแตกๆเป็นเกาะ แสดงว่าช่วงหนึ่งผิดหวังคงมาหาตามระยะเวลาของวัยหนุ่มวัยรุ่นนั่นแหละนะครับอ่าณช่วงเวลาหนึ่งเพราะมันเส้นมันขาดขาดซ้อนๆกันด้วยนะ นะนะครับ พวกคนก็หน้าตาดีอยู่เหมือนกันนะคนนี้ เส้นไอ้ตำแหน่งเส้นบุตรแตกเป็นเกาะนี่ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่านะ เออถ้ามีลูกก็คงจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะเนี่ยจุดนี้นะครับ เส้นอาทิตย์ล่ะเป็นยังไงเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เดี๋ยวเส้นอาทิตย์ขอขีดให้ดูก่อนแล้วกันดูจากเส้นอาทิตย์นะครับเส้นอาทิตย์มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะ มีทั้งสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมใหญ่ แล้วก็มีทั้งเส้นอาทิตย์ขึ้นบนเส้นหัวใจแล้วก็เส้นลอยๆด้วย หมายความว่าไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย หัวใจสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีเกียรติมีชื่อเสียงในลักษณะของการทำงาน เป็นคนทำอะไรแล้วก็จะมีคำว่าศิลปะติดเข้าไปในงานด้วยเหมือนกัน เส้นที่ลอยนี่ก็เรียกว่าจะมีโชคมีลาภลอยเข้ามาอีก มีชื่อเสียงอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมค่อนข้างจะดูใหญ่ๆด้วย สามเหลี่ยมใหญ่ๆนี่หมายถึงว่าอนาคตข้างหน้ามีเกณฑ์ได้ทำงานใหญ่อยู่เหมือนกันนะทำงานใหญ่ที่ร่วมกับบุคคลอื่นได้นั่นเองนะครับตัวนี้นะ มาดูที่เส้นสมองอีกสักนิดนึงนะครับเส้นสมองเส้นแรกมันสั้นใช่ไหมสั้นตัวนี้หมายถึงว่ากล้าคิดกล้าทำด้วยเพราะตำแหน่งที่มันห่างเนี่ยมันห่างไม่มากห่างในลักษณะห่างจากเส้นสมองพอดีพองามนะก็คือตรงนี้แล้วมีความกล้าทำกล้าคิดแล้วอีกเส้นนี้เรียกว่ายาวโค้งลงมาเนินจันทร์นะครับ โค้งลงมาเนินจันทร์เนี่ยมีความอ่อนโยนมี ความนุ่มนวล อ่ามีความเอื้ออารี คิดเผื่อเพื่อคนอื่นอย่างนี้นะครับ ทำเพื่อคนอื่นชอบในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คือเส้นเกี่ยวกับการงานที่ไอเกี่ยวกับการเดินทางการ ติดต่อการเดินทางเนี่ยก็คือตัวนี้ด้วย ทางน้ำทางทะเลได้ก็คือนี่แหละเส้นแตะเข้ากับที่เส้นสมองตัวนี้นะ ชอบการเดินทาง งานหรือหรือไม่ก็งานที่มันเกี่ยวกับการเดินทางก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ของปลายเส้นสมอง วิ่งลงมาหานี่นี่คือปลายเส้นสมองวิ่งมาแตะกับเส้นเดินทางตัวนี้นะ ก็คงจะจริงตามนั้นเพราะลักษณะงานที่ทำนี่เพราะงานที่ทำมันเกี่ยวกับทางน้ำทางทะเลการเดินทางทางน้ำด้วยนะครับ เส้นชีวิตเป็นเส้นชีวิตโยกย้ายถือว่าเป็นเส้นชีวิตสั้นนะครับตัวนี้ ถึงมันจะเป็นเส้นชีวิตสั้นแต่เส้นชีวิตเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะชัดเจน นะน้ำหนักของตัวเส้นชัดเจนคนก็น่าจะสุขภาพดีด้วยแหละนะครับ ไม่ชำรุดนะเส้นไม่ชำรุด ลักษณะของเส้นชีวิตสั้นเป็นเส้นชีวิตโยกย้ายได้หมายความว่าลักษณะของการทำงานก็น่าจะมากกว่าหนึ่งอาชีพมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือลักษณะการเปลี่ยนก็คือมากกว่าหนึ่งหรือสองครั้งหรือไม่ก็มีอาชีพตั้งแต่สองหรือสามอย่างนะสองสามอย่างสี่อย่างอยู่ประมาณนี้นะครับแต่รับรองว่ามันจะมากกว่าหนึ่งอาชีพแน่นอนคนนี้นะ